ปัจจุบันฤดูการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของน้องชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เริ่มใกล้เข้ามาอีกครั้ง คณะเทคนิคการสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นสถาบันชั้นนำของประเทศไทย และเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงทางด้านโรงพยาบาลสัตว์ ปัจจุบันคนไทยนิยมเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนเพื่อคลายความเหงา ส่วนหนึ่งเป็นเพราะปัจจุบันคนไทยแต่งงานน้อยลง และเลือกที่จะไม่มีลูก เมื่อคนไทยหันมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมากขึ้น อัตราสัตว์ป่วยก็จะเพิ่มขึ้นจากการดูแลที่ผิดวิธี การดูแลและการรักษาก็จะเข้ามามีบทบาทต่อเศรษฐกิจมากขึ้น จึงทำให้วงการสัตวแพทย์ต้องการผู้ช่วยในทางด้านการดูแลและวินิจฉัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ให้ความสำคัญกับหน้าที่นี้เป็นอย่างมาก จึงก่อตั้งคณะเทคนิคการสัตวแพทย์ขึ้นมา คณะเทคนิคการสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แบ่งเป็น2สาขา ได้แก่ สาขาเทคนิคการสัตวแพทย์ และสาขาการพยาบาลสัตว์ สาขาเทคนิคการสัตวแพทย์มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ ความชำนาญทางด้านการชันสูตรและตรวจวินิจฉัยโรคที่เกิดกับสัตว์ และยังมีห้องปฏิบัติการในการทำแลบที่ทันสมัย เพียงพอต่อนิสิตในการใช้อุปกรณ์ตรวจวินิจฉัยโรคที่เกิดกับสัตว์ ทั้งในสัตว์เลี้ยงและสัตว์เศรษฐกิจ รวมถึงการตรวจวิเคราะห์สารตกค้างหรือสารพิษในสารอาหาร มีทักษะเฉพาะทาง มีความชำนาญในการตรวจวิเคราะห์เกี่ยวกับสุขภาพสัตว์ เช่น ตรวจหาพยาธิหนอนหัวใจ ตรวจนับเม็ดเลือด ตลอดจนงานทางด้านการพยาบาลสัตว์ สาขาการพยาบาลสัตว์ เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตด้านการพยาบาลสัตว์ การดูแลทางด้านโภชนาการที่ถูกสุขลักษณะ เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของสัตว์ การประเมินสุขภาพเบื้องต้น การดูแลสัตว์ขณะเจ็บป่วย การฟื้นฟูสัตว์หลังการรักษา และความชำนาญด้านการป้องกันโรคในสัตว์ หากน้องๆสงสัยว่าคณะเทคนิคการสัตวแพทย์ต้องเรียนอะไรบ้าง ในส่วนวิชาหลักได้แก่ Helminthology เป็นวิชาที่เราเรียนเกี่ยวกับหนอนพยาธิต่างๆ Anatomy and Histology เป็นวิชากายวิภาคศาสตร์และมิญชวิทยา ในส่วนของกายวิภาคศาสตร์นั้นจะศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างของสิ่งมีชีวิต และในส่วนของวิชามิญชวิทยาเป็นวิชาที่เราต้องศึกษาภายใต้กล้องจุลทรรศน์ Animal Behavior and Restraint เป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของสัตว์ และการจับบังคับที่ถูกต้องในสัตว์ และมีรายวิชาอีกมากมายเป็นต้น เมื่อเรียนจบแล้วสามารถทำงานได้ในหน่วยงานราชการ และเป็นเจ้าของกิจการทางด้านแล็บเอกชน สำหรับน้องๆที่สนใจในคณะเทคนิคการสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สามารถติดตามข่าวสารการสมัครเรียนได้ที่เพจของคณะ www.vettech.ku.ac.th